ก็บอกกันถึงว่าขวาพี่จะไปซ้าย
ตอนนี้ผมบอกซ้ายก็ต่างคนต่างทุกคนก็พร้อมใจกันเงียบแบบพี่เปาคิดดูดิ
ว่าพร้อมใจกันเหลี่ยม
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอยู่ทุกคน
พอพี่เข้าแล้วก็คือกลัว
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยผมเดินบนหัวใครเนี่ย
คอย นนนนใจเย็น
เร็ว
เฮ้ยพี่เต้แม่งผ่านอยู่คนเดียว
เออ ว่ารีบนะสิ
เอ้ยตี้
พี่เต้
เออ
อันนี้สี่คนเลยเลยที่ห้าคนเลย
แม่งผ่านอยู่คนเดียว เอ้ยไม่เออ
ไป ไป
เร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฉียวหัว
เฮีย หรือว่า
เอ้ยสวยงาม
เร็วเร็วที่สอง
พี่เต้สลับกันนะพี่เต้
อ่ะ
พี่คือว่า
ไอ้ใครชนเด่นเดียววะ
เฮ้ยพี่เกพี่เกมพี่ได้อ่านตอนช็อตพี่เปาเปล่า
ตอนไหนวะ
ที่พี่เปาเรือไปทางซ้ายไงโอ้
ไม่ได้อ่ะตอนนั้นมันไม่ได้อ่ะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยบอลอีกแล้ว
ได้เวลาเหลี่ยมแล้วเหรอ
อันนี้มันต้องแบบพึ่งเพื่อนนะ
เฮ้ยเอาผมอยู่กับพี่เต้ว่ะ
เร็ว
รถรถรถ
ดีแล้วไปดูคนเหลี่ยมมองโดน
ดูดีไม่มีใครเฝ้าโกเลย
เฮ้ย เฮ้ยผมเฝ้าโกเองพี่เต้รัดไปเลย
ไปยิง
เฮ้ยดีดีดีใครจะมาดันโกผมได้ นี่ใครจะมาชนโกผมได้แล้วใครจะมาชนโกผมได้แล้ว
ไม่ไม่ ไม่กันสุดชีวิตกันสุดชีวิต
เอ้ยเอ้ยดี
กันสุดชีวิต
เอ้
เกม
ย
ยังมาแล้ว
นนยานนยา
พี่เกมอะไรเล่าเอ้ยพี่เกม
นน
พี่เกม
ไม่
เอ้ย
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดันไว้ดันไว้ดันไว้
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดันไว้ดันไว้ดันไว้
เอ้ยเฮ้ยใครคือนักบอลตัวจริง ไม่
ไอพี่พี่รักพี่รักตาม
มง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 เฮ้ยเฮ้ย
มงมงนี่มงนี่มงนี่มง
ไม
เอาดิ
่
มีผมเฝ้าประตูอยู่ไม่มีทางเข้าแน่นอน
อ๋อ เกมลงมา เกม
เอ้ยไม่
โมงกัน
เอ้ยไอ้เหี้ยใคร
ไม
ไม่อยู่
มาวะเนี่ยใค่รมาวะเนี่ย
มงกลับไปแล้วพี่มงกลับไปแล้ว
ไม่มานี่หมดเลย
เอ้ยไปดันไปเลยดันไปเลย
มานี่หมดเลยหมดนี่หมดเลย
ดันไปเลยทุกคนดัน ทุกคนดันทุกคนดัน ทุกคนดันเข้าไป
โมง
อ้าว
ป้องกัน
คนเป็นโกตกลงไปตายละ
มงไปมง
เฮ้ยไม่ไอ้เหี้ยสองลูก
ไอ้โอ้เขาเดียวสองลูกเลย
โอ้สองลูกโอ้ไอ้เหี้ยกี่ลูกน่ะ
ไม่ ไม่
โอ้
สามสามเถอะ
ไอ้เชี่ยเก้าสามลูกเลยพี่เต้ชิบหายละ
เอ้ยมีคนเนียนมีคนเนียนพี่เปา โอ้โหลงไปแล้วลงไปแล้ว
เลยเลย เหลือเหลือลูกให้บล็อกอยู่เกี่ยวเอาลูกนั้นออกไป
ไม่นะนนท์ไม่นะนนท์
โง่ไหนเนี่ย
นนท์อยา <laughs> นนท์
บล็อกอยู่ เดี๋ยวพี่ไล่บล็อกเราอยู่เอง
เฮ้ย
ไม่เอ้ย
เฮ้ย ไม่ ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งก็หม่งเข้ากดตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่ได้มุงมันไม่ได้ ไม่ได้ ที่ไปกัน
ว่า เรียกว่า พี่ไปเข้าแล้ว
ที่ไปกันประตู
โอ้ดันเพิ่งมา
เฮ้ย มันด่านมอเตอร์คอมแบท
ขอเป็นที่หนึ่งด่านนี้สักตาเหอะ
เกมยังไงจะที่หนึ่ง
พี่เปากระโดดไปพี่เปากระโดดไป
ไม่เอ้ยโด
โอ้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 
พี่เปาวิ่งเลยพี่เปาวิ่งเลยพี่พี่วิ่งเลยพี่วิ่งตกไปเลย
พี่เปาพี่เปาถือว่างอนนะ
กระโดดพี่เปากระโดด
เฮ้ยพี่ปอถือว่า
เอ้ย
เกมถือว่ากลัวนะ
เฮ้ยพี่เปาถือว่าโดนอยู่นะ
ไม่ไม่ปลอดภัยไว้ก่อนไง
พี่ปอก็ล่วงตรงนี้แหละ
เออพี่เปาล่วงตรงนี้แหละ
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังเป็นเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เมื่อกี้ยังเป็นเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเอา
เฮ้ยเอาเอาพี่เปาพี่เปาพี่เปา เฮ้ยพี่เปาโดนหมัดต่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่
ไอ้เกมมันไอ้เกมมันได้รีบเลย
พุ่งไปเลยพี่พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
เฮ้ยพี่เปาเขาไม่ฟังใครแล้วว่ะพี่ตอนนี้พี่เปางอน
เอาเขาพุ่งไปเลยเนี่ยตอนนี้เลย เอ้าพี่อยาอยา
เออไปพี่เกมไปเลยพี่เกมพี่เกมไป
พี่เปา
ฟังยังดูเหลี่ยมอยู่
พี่เปามีช็อตเด็ดแล้วมีช็อตเด็ดแล้ว
พุ่งไปพุ่งไป พี่เปาพี่เปาพุ่งพี่เปาพุ่งไปทำไม
เออที่มาของพี่เปาโดดไปทำไม